นะครับตอนนี้พี่ก็มาตามล่าแก้วน้ำ Avengers Endgame นะครับก็ไม่รู้จะได้ยัง ก็ยังไม่เที่ยงคืนนะอีกห้านาที นะครับจากสาขานี้ก็ขอไม่ถ่ายข้างในแล้วกันนะ เดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที ครับ
กับของเล่นนี่ไม่เคยเกี่ยงนะ
สำหรับสาขาที่หนึ่งนะครับก็ ฟาว ไม่ไม่มีนะยังไม่เข้า นะครับก็จะไปดูต่อนะก็ไม่รู้จะได้ไหมสำหรับคืนนี้ นะครับพนักงานบอกยังไม่มาครับมีแต่มีแต่แก้วน้ำ บี เอ็น เค นะ ว่าเริ่มต้นได้ไม่ดีเลย โอเคเดี๋ยวไป นะครับก็มาถึงสาขาที่สอง นะครับก็ไม่รู้จะฟาวอีกเปล่านะจากสาขาที่หนึ่งนะครับไม่ได้ ยังไม่วางมาดู นะสำหรับสาขานี้นะครับของมาแล้วแต่พนักงานบอกว่ามันสแกนบาร์โค้ดไม่ได้ นะครับก็ยังขายไม่ได้กูก็งงกันอะไรของมันวะ เออเขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกว่าเหมือนประมาณตอนนี้มันยัง มันยังยิงยิงบาร์โค้ดไม่ได้
ตอนนี้ยังยิงบาร์โค้ดไม่ได้ก็เลยขายไม่ได้ก็คืออะไรวะกูก็งงว่ะ
ใช่ คือเหมือนกับแบบว่าตัวรหัสบาร์โค้ดเขายังไม่ได้ส่งมาจากทางบริษัทอะเหมือนประมาณของมาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่สามารถบอกไม่ได้
เออ อ่า แล้วก็บอกไม่ได้ด้วยว่าขายได้เมื่อไหร่
ใช่
เออ
เฟล
เออไปต่อ ต่อที่สาขาที่สามนะสาขาแรกของยังไม่วางสาขาสองของมาแล้วยิงบาร์โค้ดไม่ได้มาดูสาขาที่สามกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับสาขานี้นะครับ แก้วมาแล้วไปแล้วอย่างไวเลยนะครับมาแค่สี่ใบสี่แบบ นะครับเขาบอกว่ามีคนโทรมาจอง มีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เนอะ เออเว้ย สาขาที่สี่ครับ สาขาที่หนึ่งสองสามฟาวสาขาที่สี่เป็นยังไงมาดู สำหรับสาขานี้นะครับ ยังไม่มานะคะ